เอาละครับทุกคน บ่อนี้เป็นบ่อที่ผมเพิ่งลงใหม่นะครับ จากคลิปก่อนนะครับที่ ให้อาหารวันแรกนะครับ เราก็จะต้องให้ทั่วๆบ่อนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ ผ่านมาประมาณ หนึ่งสัปดาห์นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมก็จะลด ลดจุดในการการให้นะครับ จากวันแรกคือผมจะ เดินหว่าน ทั่วๆบ่อเลยนะครับ ทีนี้วันนี้ผม <coughs> ปลามันขึ้นกินขึ้นกินอาหารได้คล่องตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะให้แค่เดินไปแค่ครึ่งเดียวครึ่งบ่อ นะครับลด ลดพื้นที่ในการกินอาหารของเขานะครับ เดี๋ยวเขาก็จะตามมากินเองเพราะเขากินอาหาร เก่งแล้วครับกินอาหารชับแล้วครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ คือผมต้องถือ กล้องมือหนึ่งนะครับ แล้วก็ ให้อาหารอีกมือหนึ่ง ทำเองทำคนเดียวถ่ายคนเดียวนะครับ นี่ครับ ขันแรกนะครับ ทุกคนดูครับ คือ ปลาเจ็ดวันนี้จะค่อนข้างกินอาหารได้ ได้เก่งเลยนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับในกล้องเห็นนะ เดี๋ยวผมจะเดินไปอีก อีกจุดหนึ่งนะครับ ประมาณสามจุด ก็ครึ่งบ่อนะครับ ประมาณ ผมจะให้อาหารแค่ครึ่งบ่อ นี่ครับ อีกจุดหนึ่ง ทุกคนดูครับ คือปลาก็จะขึ้นกินอาหารได้ ได้เก่งเลยนะครับ คือเขาจะ เขาจะรู้จุดแล้วนะครับ ว่าอาหารอยู่ตรงไหน ควรจะมากินอาหารตรงไหนครับ มันไม่เหมือนปลาที่เราลงวันแรกครับ เขาจะไม่รู้นะครับ เขาก็ขึ้นมั่วๆไป ไปเจออาหาร เดี๋ยวผมจะไปให้อีกจุดหนึ่ง นี่ครับ นี่ครับ ดูครับ นี่ครับ คือยังมันยังไม่รวมกลุ่มสักทีเดียวนะครับ แต่ว่า ก็คือหาอาหารเจอนะครับ นี่ครับ ผมจะให้แค่ครึ่งครับ ส่วนครึ่งนู้นก็จะตามมากินเอง เราก็ต้องลดไปเรื่อยๆครับลดจนกว่าจะเหลือ แค่จุดเดียวหรือสองจุดนะครับ นี่ครับเทคนิคการเทคนิคการ ให้อาหารปลาเล็กของผมนะครับอายุเจ็ดวันนะครับ นี่ครับเดี๋ยวกลับมาดูจุดแรกกันโหมดแดงมากครับมด มดแดงครับ เข้าไปในกางเกงเลย ดูครับ ก็จะขึ้นกิน ที่เราไปหว่านนะครับ เราหว่านอาหารตรงไหนมันจะจะขึ้นกินตรงนั้นครับเพราะว่า อย่างที่ว่าอย่างที่บอกนะครับเขาจะรู้จุดแล้วว่าอาหาร อยู่ตรงไหน ก็โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับเอาไปปรับใช้กับ การเลี้ยงปลาดุกของบ่อของท่านได้นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์นะครับและกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมนะครับในการทำคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ